ครับสวัสดีครับนี่
นกเอี้ยง นกเอี้ยงนกเอี้ยง
มาเจอลำของน้าแอดอีกแล้วนะครับนี่ลำใหม่แล้วนะฮะ
เอี้ยงอีกแล้ว
ดูซะก่อนนะฮะลำนี้ อยู่ในช่วงของการประกอบนะครับ
นกเอี้ยง
ลำนี้ชื่อว่าอะไรนะน้าแอด
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงนะโอเค
เฮ้ย
ดูนะครับสังเกตดูนะ
เฮ้ยไม่ใช่นกเอี้ยงนกขุนทองพูดผิดไปโอ้ยจะทำเขาดีแล้วนกขุนทองนกขุนทอง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นกขุนทองนะ
นกขุนทอง
อ่าโอเคดูนะครับ rudder นะฮะสองสีนะครับ
เอี้ยง ขุนทอง
มันจะ match กับรองเท้าของน้าแอดนะครับนี่สองสีเหมือนกันดูนะครับนะ
ครับผมอันนี้นกขุนทอง
ดูซะก่อนนะฮะดูนะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของ ของเจ้าของนะฮะ
ลุงของลุงเขา
กับลำนะฮะ
อืม
เป็นหนึ่งประหนึ่งตัวเดียวกันนะฮะนี่ระหว่างนกระหว่างลำกับนักบินนะฮะ
นกขุนทอง
ขุนทองนะ โอเคครับ ดูซะก่อนนะฮะอันนี้คือ size scale เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งต่อเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
หนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าตัวนี้
อันนี้หนึ่งต่อเจ็ด
หนึ่งต่อเจ็ดเหรอ
เขามีหนึ่งต่อหก เป็นนกขุนทองหนึ่งต่อเจ็ด
อ่าหนึ่งต่อเจ็ดนะโอเคมาชมชุดไฟนะ
ครับผม
อันนี้คือก้อนอะไรวะเนี่ยก้อนถ่านเหรอเนี่ย
ถ่านครับ
มันจะระเบิดกลางอากาศปะเนี่ย
โอ้ไม่เลยครับอันนี้ถ่านใช้ไอ้นายขีกเอ้ยนายแคท
อ่าอ่าโอเคโอเค แล้วเครื่องก็คือเป็น two stroke นะ
ไม่ใช่ครับทูโตกฮะ
กับ two stroke เนี่ย
เอ้ย จะตกเดียว
two stroke
ก็พอแล้วไม่ใช่สองโตกจะบิน เยอะไปเร็วไป
อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะนาย
อ่าเครื่อง
เก้าหนึ่งไหม
อ่าหนึ่งสองศูนย์ครับ
หนึ่งสองศูนย์เลยเหรอโอ้โหเอาเรื่องวะเอาเรื่องไว้อันนี้
ครับ ครับไม่ใช่เอาเรื่องครับหนึ่งศูนย์ที่ก็บินอืดแล้ว
สุดยอดนะ ดูซะก่อนนะครับผม
อืมครับจริงๆแล้วต้องใช้เครื่องสองศูนย์ศูนย์
ลิขสิทธิ์มีในนี้มีคนซื้อมีคนจองนะฮะตอนนี้ใช่ไหมนายแอด
ไม่มีครับมีแต่คนแช่ง
ไป มีคนแช่งเหรอ
ไอ้คนจองไม่มี
โอเค
มีแต่คนแช่งไอ้ตุ้มมันแช่งทุกวัน
<laughs>
ไอ้ตุ้มร้านก๋วยเตี๋ยวตลิ่งชัน
ดูซะก่อนนะฮะนี่
แช่งทุกวัน
รัด ตรง elevator นี่มีเทอร์โบข้างหลังนะฮะนี่หนึ่งอันนะฮะสดๆนะ
นะ up down ครับ up down up down ครับไม่ใช่ up ดิน
โอ้ยนี่
บางครั้งก็ up ดินเหมือนกันนะ
มันนี่ไม้เลยเนี่ย ไม้สักมั้ยเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหมันสวยจังเลยเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับมาฮอกกานี่
ไม้อะไรเนี่ย มะฮอกกานี่เหรอ
ครับผม
โอ้โห
ไม่ทั้งลำมีมาฮอกกานี่อยู่อันเดียวนะครับ ดูว่าจะแพงกว่าเขาหน่อย
ถ้าเวลาตกนี่เก็บนี้ก่อนนะแพงนะเนี่ย
อ๋อเวลาตกไม่ต้องเก็บอะครับ
ทิ้งเลย
อ่าไม่ได้ทิ้งฮะ เดี๋ยวมีคนเก็บมาให้
ซ่อมได้ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
<laughs> เดี๋ยวคนก็ไปตามเก็บมาให้
แจ่มแจ่มครับแจ่มแจ่มดูซะก่อนนะฮะนี่
อ่า อ่า
ลำเดียวในไทยนะฮะ สเกลหนึ่งต่อเจ็ดใช่ไหมอ่าโอเคครับผมแจ่ม
หนึ่งต่อเจ็ดฮะ